โอเคการรับขึ้นและผู้ที่ถูกข่มเหงโดยซาตาน วิวรณ์บทที่12บทที่12ข้อที่1ถึงข้อที่6โอเคก่อนมนอ่านโอเคก็มีวงเล็บอีกโอเคลองดูในวิวรณ์บทที่12มันเริ่มต้นยังไงและมีหมายสำคัญยิ่งใหญ่อย่างหนึ่งปรากฏในสวรรค์ แสดงว่าสิ่งที่เราอ่านต่อไปเราจะตีความหมายตรงๆไหม เวลาเราเห็นว่ามีพญานาคมีผู้หญิงมีบุตรมันไม่ใช่เป็นการเปรียบเทียบใช่ไหมครับเพราะว่าเป็นหมายสำคัญ เห็นไหมเราไม่ต้องคิดเอง เวลามันเป็นหมายสำคัญเวลาเป็นสัญลักษณ์เวลาเป็นการเปรียบเทียบส่วนมากมันจะบอก โอเคแต่หลายคนเขาชอบเวลาเขาอ่านเขาชอบแค่เปรียบเทียบอ๋ออันนี้เป็นเหมือนแบบนี้เป็นเหมือนแบบนั้นแต่จริงๆมันบอกมีหมายสำคัญโอเคมีการเปรียบเทียบจะเกิดขึ้น
และมีหมายสำคัญยิ่งใหญ่ อย่างหนึ่งปรากฏในสวรรค์ คือผู้หญิงคนหนึ่งสวมดวงอาทิตย์เป็นเสื้อผ้าและมีดวงจันทร์อยู่ใต้เท้าของนาง บนศีรษะของนางมีมงกุฎที่เป็นดาว12ดวง หญิงนั้นมีครรภ์และร้องด้วยความทรมานเพราะเจ็บครรภ์ และหมายสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ปรากฏในสวรรค์นี่แน่มีพญานาคสีแดงตัวใหญ่ตัวหนึ่ง มันมีเจ็ดหัวและ10เขา และบนหัวทั้งเจ็ดมีมงกุฎเจ็ดอัน และหางของพญานาคตวัดดวงดาว1/3ในท้องฟ้า แล้วทิ้งลงมาบนแผ่นดินโลก และพญานาคตัวนั้นก็ยืนอยู่ข้างหน้าหญิงที่กำลังจะคลอดบุตร เพื่อจะกินบุตรของนางทันทีที่บุตรนั้นคลอดออกมา แล้วนางก็คลอดบุตรชาย ผู้ที่จะครอบครองประชาชาติทั้งหมดด้วยคทาเหล็ก แต่บุตรของนางถูกนำตัวไปเฝ้าพระเจ้ายังพระที่นั่งของพระองค์ และหญิงคนนั้นก็หนีเข้าไปในถิ่นทุรกันดารที่นั่นนางมีสถานที่ซึ่งพระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้เพื่อนางจะได้รับการเลี้ยงดูตลอด 1,260 วัน
ผู้หญิงคนนี้คือใคร
น่าจะเป็นซาตานหรือเปล่าคะ
เป็นซาตานเหรอ
ไม่รู้ แต่ทำไมต้องไปอยู่
เราเห็นว่าในข้อที่5และนางก็คลอดบุตรชายผู้ที่จะครอบครองเหนือประชาชาติทั้งหมด
ด้วยคาถา
อันนี้เป็นซาตานเหรอ โอเคแต่บุตรของนาง
ก็จริง
ถูกนำตัวไปเฝ้าพระเจ้าอย่างพระที่นั่งของพระองค์ ในข้อที่3เราเห็นว่าและหมายสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็ปรากฏในสวรรค์นี่แน่ มีพญานาคสีแดง
ไม่
อันนี้คืออะไรเป็นสัตว์เหมือนกันเหรอ
คิดว่าพญานาคคือซาตาน
โอเคอันนั้นไม่ค่อยยากเท่าไหร่
นี่
ผู้หญิงนี้คือใคร
ผู้หญิงนี้คือ อิสราเอลหรือเปล่าคะ
ไม่รู้
เอา คุณคิดว่า แม่หญิงนั้นหนีเข้าไปในถิ่นทุรกันดารนะคะ
ต้องคิดยังไง ไม่รู้ เดาออกไหม
คิดว่าไม่อิสราเอลก็คนที่อยู่ในโลก
เป็นคนอยู่ในโลก
หรือว่าคนที่ต้อง
โอ้คนในโลก
คนในโลก
คนที่เชื่อหรือเปล่าคะ
โอเคและบุตรที่คลอดออก เราจะจริงๆอยากใช้เวลานานจะกลับไปตีความหมายตรงๆจะเห็นว่าเราตีความหมายได้ยังไงแต่เราเห็นว่าผู้หญิงคนนี้โอเคเป็น คนหนึ่งสวมดวงอาทิตย์เป็นเสื้อผ้า
นะ
โอเคแสดงว่าเขาเป็นความสว่างเป็นเหมือนมีศักดิ์ศรี
อ่า
โอเคและมีดวงจันทร์อยู่ใต้เท้าของนาง
อ่าฮะ
โอเคแสดงว่ามีอำนาจเหนือความมืด
อ่าฮะ
โอเคอันนี้มันไม่ค่อยยากใช่ไหมเราสามารถเห็นโอเคดวงจันทร์ก็เป็นความสว่างในความมืดโอเคพวกเราสามารถมองเห็น
อ่าฮะ
โอเคและบนศีรษะของนางมีมงกุฎ ที่เป็นดาว12ดวง และ12ก็เรานึกว่าอะไร
อิสราเอล12 เผ่า
อิสราเอล 12เผ่าใช่ไหมครับโอเคและเราเห็นว่าบุตรที่คลอดออกมาคือใคร
คือ
โอเคเราไม่ต้องคิดมากเพราะว่าเราเห็นว่า โอเคแล้วนางก็ คลอดบุตรชายที่จะครอบครองประชาชาติทั้งหมด ด้วยทาเหล็ก แต่บุตรของนางถูก นำตัวไปเฝ้าพระเจ้าอย่างพระที่นั่งของพระองค์คริสตจักรเหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ไม่ใช่แน่
วิวรณ์ พระเยซูเหรอคะ
น่าจะเป็นพระเยซู โอเค น่าจะเป็นพระเยซู โอเคก็เราเห็นว่า
ของประชาชาติ
นางนี้ซึ่ง ซึ่งเป็นอิสราเอลจริงๆเราเห็นซาตานเป็นศัตรูกับอิสราเอลก็ตั้งแต่แรก ในสมัยโมเสส โอเคก็ ต้องสอนวันอาทิตย์ที่แล้วใช่ไหมซาตานพยายามฆ่า โอเคเพราะว่าเห็นว่าเป็นพระผู้ช่วยเฮโรดเวลาพระเยซูคริสต์บังเกิดก็เราเห็นว่าเฮโรดฆ่าผู้ชายทุกคนที่อยู่ในบริเวณนั้นอายุ2 ปีตามลง และเราเห็นว่าพญานาคนี้ก็จะพยายามทรมานนางซึ่งเป็นอิสราเอลที่ให้พระผู้ช่วยเฮโรดเกิดมา
อืม
โอเค ขอโทษ และเราเห็นว่าในข้อที่6ก็นางนั้นก็หนีไปทุรกันดารเป็นสถานที่ที่พระเจ้าเตรียมไว้แต่เขาอยู่ที่โน่น 1,260 วัน 1,260 วันเป็นกี่เดือนเป็นกี่ปี
1,000
3 ปีครึ่ง
ใช่3 ปีครึ่ง
อืม
โอเค และเวลาเราคิดถึงกาลียุคกี่ปี
เจ็ด
อันนั้น7โอเคว่ามีใครบอกว่า8
เจ็ด
เฮ้ยโอเคแล้วก็ฟัง8โอเคและ3 ปีครึ่งแรก จะเป็นยังไง
3 ปีครึ่งแรก จะเงียบสงบ
เงียบสงบโอเคมีพันธสัญญากับอิสราเอลจริงๆซาร้ายหรือซาตานจะป้องกันอิสราเอล โอเคเวลาเราคิดถึงโลก มีปัญหา ทุกรุ่นอยู่ที่ไหน ในอิสราเอลใช่ไหม มีปัญหามีสงครามตลอดไม่มีวันหยุดเลย มันดูเหมือน ปากีสถานกับอินเดียก็เป็นเพื่อนสนิท มันมีสงครามตลอด โอเค และถ้ามีใครสามารถให้ สงบที่โน่นจริงๆเขาสามารถเป็นกษัตริย์ของโลกได้ เพราะว่าเขาสัญญาจะป้องกันใน3 ปีครึ่งเขาจะทำอะไร
จะทำลายแท่นบูชา
ใช่โอเคเขาจะสร้างรูปของตนเองในแท่นบูชาโอเคหลังจากนั้นเขาจะเริ่มข่มเหงอิสราเอล
เขาหลอกอิสราเอล
โอเคอันนี้เป็น เรื่องที่สนุกไม่ใช่สนุกแต่เป็นเรื่องที่น่าสนใจบางครั้งถ้าเราอยากทำลายใคร เฉพาะคนที่มีอำนาจวิธีที่ทำลายเขาให้เขาเป็นเพื่อน เคยได้ยินไม่ทราบเป็นอุปมาหรือเป็นเรื่องจริง แต่เหมือนเมืองทรอยเขามีสงคราม และมีคนคิดว่าเป็นสปาร์ตาเขามาต่อสู้กับทรอยในประเทศกรีก เขาต่อสู้กับเมืองนั้นประมาณ 7-8 ปีเขาชนะไม่ได้ เขาก็เลยเขาดูเหมือนยอมแพ้เขาก็เลยเขาสร้างอนุสาวรีย์สร้างม้าอันใหญ่ แต่ข้างในก็เขาเก็บทหาร และเขามอบเขาบอกว่าโอเคเรามอบให้คุณเก่งเราเคารพและเขาเปิดประตูและเขาเอาในเมืองและกลางคืนเขาลงมาฆ่าทุกคนที่อยู่ในเมือง โอเคบางครั้งวิธีที่ชนะดีที่สุดก็เป็นเพื่อน ซาตานก็ชนะอิสราเอลไม่ได้เขาก็เลยเขาจะป้องกันเขาจะดูเป็นเพื่อน เป็นเรื่องน่าสนใจเนาะ ก็เลยถ้าคุณเริ่ม ใจดีต่อคุณไหมหลังจากวันนี้ก็คุณไม่รู้เรื่อง โอเคแต่เพราะเราเห็นไหมเราไม่ได้เห็นอะไรเกี่ยวกับคริสตจักร เราไม่เห็นสัญลักษณ์อะไรเป็นสัญลักษณ์ของคริสตจักรเราไม่เห็นอะไรเลยมันเป็นสัญลักษณ์ของอะไรเป็นสัญลักษณ์เกี่ยวกับอิสราเอลเท่านั้น การรับขึ้นและ คำสัญญาต่อคริสตจักร ใน1เทสโลนิกาบทที่5เห็นไหม1เทสโลนิกาเวลาเราพูดถึงกาลียุคเราอ่านถึง1เทสโลนิกาบ่อย โอเคเราจะอ่านบทที่5ข้อที่9
เพราะว่าพระเจ้าไม่ได้ทรงกำหนดเราไว้สำหรับพระพิโรธ แต่สำหรับการ รับความรอดโดยพระเยซูคริสต์ องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา ผู้สิ้นพระชนม์เพื่อเรา เพื่อว่าถึงจะตื่นอยู่ หรือจะหลับ เราจะได้มีชีวิตกับพระองค์ เพราะฉะนั้นจงหนุนใจกัน และต่างคนต่างจงเสริมสร้างกันขึ้น ตามอย่างที่พวกท่านกำลังทำอยู่นั้น
เราเห็นว่าพระเจ้าไม่ได้กำหนดที่เราจะ รับพระพิโรธ อันนี้แปลดีมาก เวลาคิดถึงพระพิโรธอันนี้เป็นความโกรธของพระเจ้าตรงๆมันไม่เกี่ยวกับการพิพากษามันไม่เกี่ยวกับการลงโทษอันนี้เป็นแค่เพื่อเพราะพระเจ้าโกรธเท่านั้น และเวลาเราคิดถึงสิ่งนี้เราเห็นว่าและเราจะเห็นไม่ทราบอาทิตย์นี้หรืออาทิตย์หน้าเราจะเห็นว่าวันแห่งพระเจ้าซึ่งเป็นกาลียุคเราเห็นพระคัมภีร์เรียกว่าเป็นช่วงพระพิโรธของพระเจ้า พระเจ้าไม่ได้ทำเพื่อโลกจะกลับใจพระเจ้าทำเพื่อโลกเห็นความโกรธของพระเจ้า โอเคจริงๆและเพื่ออิสราเอลจะกลับใจ โอเคแต่เราเห็นบ่อยมากมันเรียกว่าเป็นพระพิโรธของพระเจ้าแต่เราเห็นว่าพระเจ้าไม่ได้กำหนดที่คริสตจักรจะได้รับพระพิโรธ โอเคก็ อันนี้และสิ่งอื่นที่คุณไม่อ้างถึงแสดงว่าคริสตจักรเข้าไปกลียุคก็ไม่ได้ แต่คริสตจักรจะเจอทุกข่มเหงเราเข้าใจพระเยซูคริสต์สัญญาเราจะไม่อยู่เงียบสงบเราจะไม่อยู่สบายๆเราจะเจอทุกข่มเหงเพราะว่า โลกเกลียดพระเยซูโลกจะเกลียดลูกศิษย์ของพระองค์ด้วย แต่มันไม่ใช่เป็นพระพิโรธของพระเจ้า เราคิดถึงสิ่งที่คนเคยทำต่อคริสเตียนในประวัติของโลกมันเป็นสิ่งนิดเดียวเอง มันทำแบบนี้ มัน ไม่เป็นอะไรเราลองดูใน1เทสะโลนิกาบทที่5ข้อที่2
เพราะท่านเองก็รู้ดีแล้วว่า วันขององค์พระผู้เป็นเจ้าจะมาอย่างขโมยที่มาในเวลากลางคืน
โอเค และข้อที่4
แต่พี่น้องทั้งหลาย ท่านไม่อยู่ในความมืดแล้ว วันนั้น ไม่น่าจะมาถึงท่านอย่างขโมยมา
โอเคเราเห็นว่าเปรียบเทียบเหมือนเป็นคนขโมยในกลางคืน โอเคแสดงว่ามันจะมาในเวลาที่เราไม่รู้จัก นะอันนี้เป็นสิ่งที่เราสมควรจะจำนะไม่มีข้อใดที่พูดแต่อันนี้เป็นเวลาเราเห็นมีเหตุมีผลเราเข้าใจว่าไม่มีคำพยากรณ์ใดต้องเกิดขึ้นก่อนพระเยซูคริสต์มารับเราขึ้นไป พระเยซูคริสต์มารับเราขึ้นไปเมื่อไหร่ก็ได้ โอเค now คิดดีๆถ้าพระเยซูคริสต์จะมารับเราขึ้น หลัง7 ปีที่เป็นกลียุค แสดงว่าเรารู้เมื่อไหร่ที่พระองค์จะกลับมาแน่นอน เราจะรู้อย่างชัด เพราะว่าเราจะเวลาเราศึกษาต่อไปเราเห็นว่ากลียุคมันเริ่มต้นเมื่อไหร่ไม่ใช่เมื่อเรากลับขึ้น ใช่กลับขึ้นแต่เมื่อสหรัฐมีพันธสัญญากับอิสราเอลอันนั้นนาฬิกาเริ่ม และเรา ถ้าเรามีพระคัมภีร์3 ปีครึ่งเป๊ะโอเค เราสามารถเปิด CNN เปิด Fox News เราสามารถเปิดเห็นข่าวเฮ้ยมีพยาน2 คนเขากำลังประกาศเรื่องของพระองค์ โอเคและเราสามารถ tick tock tick tock tick tock 1,260 วันต่อไปโอเคและพระองค์กลับมานาฬิกาช้านิดนึงโอเคตอนนี้ เราสามารถนับตรงขนาดนั้น โอเคแต่ จริงๆเราเห็นว่าวันแห่งพระเจ้า พระองค์จะมา เหมือนคนขโมย โอเคมา ในกลางคืนและเราเห็นว่าเราไม่ใช่เป็นของความมืดแต่เราเป็นของความสว่าง แต่อีกครั้งหนึ่งเปรียบเทียบในวิวรณ์เราเห็นเปรียบเทียบยุคนั้นเหมือนมืดเหมือนเป็นยุคชั่วร้าย โอเคมีคำถามอะไรไหมครับ อันนี้เป็นเหตุผลที่คุณไมค์ถือว่าคริสตจักรจะไม่เข้าในกาลียุค โอเคเรายังไม่ศึกษาลักษณะของกาลียุคโอเคแต่กาลียุคก็ลักษณะอะไรก็ตามคริสตจักรจะไม่เข้าไป เพราะฉะนั้นเราไม่ยอมว่าพระเยซูคริสต์จะมารับเราขึ้น ในครึ่งหนึ่งของกาลียุค และเฉพาะเป็นสุดท้ายในกาลียุค ในยุคนั้นคริสตจักรจะไม่เข้าไป
พระเยซูจะมารับเราก่อนเราจะไม่เจอกับรัฐบาล ที่เป็นซาตานถ้าไม่อย่างนั้นเราต้องนมัสการเขา
ใช่
แต่เราต้องนมัสการสิ่งผิดไม่ได้
ใช่
แต่คริสเตียนต้องให้เกียรติ รัฐบาลด้วยแต่เราจะขึ้นไปก่อน
ใช่ ใช่
ถูกต้องครับต่อไป เราจะต้องรับคริสตจักรขึ้นไปก่อนที่เรา รับคริสตจักรไปก่อนจากนั้นก็จะมีพยานสองคน
ใช่
เราจะไม่เจอ
จริงๆพยานสองคนมันสำคัญเพราะอะไรเพราะเป็นพยานให้ชาวยิว โอเคเราไม่เห็นคริสตจักรเลย
แล้วการรับขึ้นกับ1เทสะโลนิกาบทที่4ข้อที่13ถึง18 1เทสะโลนิกาที่ผมบอกเมื่อกี้เกี่ยวกับการรับขึ้นหรือเกี่ยวกับการฟื้นขึ้น
อ๋อเกี่ยวกับรับขึ้นโอเคถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับการฟื้นขึ้น
ไม่ใช่ความหวังของเรา
โอเคใช่
เพราะเราจะต้องเจอกับกาลิยุค
ใช่โอเคแสดงว่าความหวังของเขาเขาจะไม่เข้าในกาลยุค หรือกาลยุค โอเคอันนั้นเป็นเหตุผลในสิ่งนั้นถ้าเขาถือว่าเขาต้องเข้าไปจริงๆเขาถือว่าคนที่ตายไปก็เขาโชคดี
แสดงว่าการรับขึ้นและ1เทสะโลนิกาบทที่4 13 18นี่เป็นเรื่องเดียวกัน การรับขึ้นครับ
ใช่ ใช่ใช่ อันนี้ดี
ผู้ที่ถูก ข่มเหงโดยซาตาน คือใคร
ผู้ที่ถูกข่มเหง
ถูกข่มเหงโดยซาตาน
อ๋ออันนี้เป็นอิสราเอลในวิวรณ์ที่เราอ่านเมื่อกี้ใช่ไหมเป็นนางใช่ไหม ใช่อันนั้นเป็นอิสราเอล อีกครั้งหนึ่งเราไม่ได้เห็นสัญลักษณ์ของคริสตจักรเลย
เรา ว่าการรับขึ้นกับสิ่งต่างๆนั่นคือสิ่งที่อยู่ในกาลิยุค
ใช่
ถ้า สิ่งนี้หมายถึงเกี่ยวกับอิสราเอลเราจะไม่เจอสิ่งพวกนี้
ใช่ แต่ เพราะจริงๆในพระคัมภีร์ใหม่ตั้งแต่กิจการ เราเห็นว่ามันเปลี่ยนชื่อทัศน์เป็นเกี่ยวกับคริสตจักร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 ที่สอนเกี่ยวกับชาวยิวก็เป็นเพื่อชาวยิวเข้าใจว่าเขาต้องรับเชื่อพระเยซูคริสต์เหมือนคริสตจักรแค่นี้เอง แต่ในวิวรณ์หลังบทที่4เราไม่เห็นคริสตจักรอะไรเลย ในบทที่2บทที่3เราเห็นคริสตจักร7ที่ ในบทที่4เราเห็นว่า ยอห์นก็ฟังเสียงเป็นแตรและเขาขึ้นไปสวรรค์ โอเคหลังจากนั้นเราไม่เห็นสัญลักษณ์คริสตจักรอะไรเลย